สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้กี้มาอัปเดตเรดาร์ล่าสุดช่วงบ่ายเนาะ มื้อนี้ฝนแฮงฝนหลายพี่น้อง และก็อัปเดตให้ฟังเรื่องพายุแหน่จักหน่อย พายุโนรูนั้น มีโอกาสสูงที่จะเข้าภาคอีสานของเฮา เน้นอีสานล่าง เน้นจังหวัดมุกดาหาร หรือบ่กะจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ข่าวอัปเดตล่าสุดมา ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง กี้จะอัปเดตให้ฟังใกล้ๆ มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงปลายเดือนประมาณ 27 ถึง 29 กันยายน 2565 เฮามาอัปเดตเรดาร์ฝนกันเลย สำหรับมื้อนี้ 25 กันยายน 65 ช่วงบ่ายจะมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแฮงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สังคม เฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย นายูง บ้านผือ กุดจับ จังหวัดอุดรธานี ท่าลี่ เชียงคาน ปากชม ภูกระดึง จังหวัดเลย เทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สีชมพู เวียงเก่า ภูเวียง หนองเรือ เมืองแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม หนองกุงศรี คำม่วง นาคู กุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เมือง จังหวัดนครพนม เขาค้อ เมืองน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ดงหลวง คำชะอี เมืองหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร เสนางคนิคม เมืองปทุมราชวงศา ลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ ร้อยเอ็ด เลิงนกทา จังหวัดยโสธร สนม โนนนารายณ์ ศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ แก้งสนามนาง บัวใหญ่ ด่านขุนทด คง ปักธงชัย สูงเนิน จังหวัดโคราช เอามาเบิ่งในส่วนของอีสานตอนล่างจ้า กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอดงหลวง เมืองหนองสูง มุกดาหาร เขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เลิงนกทา จังหวัดยโสธร เสนางคนิคม ปทุมราชวงศา ลืออำนาจ เมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ภูสิงห์ เมือง จังหวัดศรีสะเกษ นาจะหรวย บุณฑริก เดชอุดม สิรินธร พิบูลมังสาหาร สว่างวีระวงศ์ ตาลสุม ดอนมดแดง เหล่าเสือโก้ โขงเจียม โพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี และก็ สปป.ลาว กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด พนา จังหวัดอำนาจเจริญ สตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ตระการพืชผล น้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สปป.ลาว และก็กัมพูชา กลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตประเทศกัมพูชา คลิปนี้กี้ลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟังจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย